แมทธิว-ลีเดียบ้านใกล้เสร็จแต่ไม่ได้อยู่ หาหลังใหม่ตัดสินใจทุบทิ้ง หนุ่มแมทธิว ดีนและสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์ภรรยานะครับพาไปดูบ้านใหม่สองหลังสร้างไปได้เยอะมากเป็นรูปเป็นร่างแล้วกำลังจะตกแต่งภายในสระว่ายน้ำและข้างนอกตัวบ้านเสร็จแล้วลูกๆมาเล่นน้ำอยู่บ่อยๆพร้อมทั้งได้พาลูกๆทั้งพี่ดิแลนและน้องเดมี่นะครับเล่นน้ำกันยกใหญ่ทั้งครอบครัว โดยเจ้าตัวนะครับได้พาไปดูตัวบ้านทำไปเยอะแล้วแต่ทั้งคู่บอกด้วยว่าแม้บ้านทั้งสองหลังเสร็จ 100% ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่และน้องสาวภรรยา คือดังกับดักกี้ไปคนละหลังเพราะก็เพิ่งแต่งงานกันก็ต้องมีเรือนหอส่วนของแมทธิวและลีเดียนะครับก็ได้หาหลังใหม่ของตัวเองได้แล้วพร้อมกับได้พาไปดูบ้านหลังใหญ่ที่มีพื้นที่กว้างมากๆมีต้นไม้ใหญ่ทำบ้านต้นไม้ให้ลูกได้แต่ตัวบ้านเก่าก็คงต้องทำการตกแต่งใหม่ทั้งหมดโดยทั้งสองนั้นได้พาเข้าไปดูในตัวบ้านแมทธิวนั้นถึงกับบอกเลยว่างานใหญ่แล้วคงต้องปรับปรุงกันอีกเยอะมากพื้นที่ใหญ่พอสมควรบ้านก็โอเคเก่านิดนึงก่อนจะสรุปสุดท้ายทั้งคู่บอกว่าคุยไปคุยมาเราจะทุบบ้าน งานนี้ก็ต้องรอติดตามบ้านหลังนี้ครับจะจบกันที่ตรงไหน อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ